ไทยคิด Academy ภาษาไทยออนไลน์เรียนง่ายๆได้ทั่วโลก
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็พบกับครูเนยไทยคิด Academy ภาษาไทยออนไลน์เรียนง่ายๆได้ทั่วโลกกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูเนยก็จะเอาประสบการณ์เรื่องการให้การบ้านให้แก่นักเรียนที่เรียนพิเศษกับเรานะคะ เอามาแชร์ให้คุณครูได้ฟังกันเนาะวิดีโอต่อไปนะคะครูเนยจะแชร์เรื่องคุณแม่กับการสอนการบ้าน หรือการให้การบ้านหรือแบบฝึกหัดลูกนะคะ เป็นวิดีโอต่อไป เพราะฉะนั้นใครยังไม่ได้กดติดตามกดถูกใจอย่าลืมนะคะ กดเอาไว้แล้วก็แชร์ให้เพื่อนๆได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะ คุณเนยก็จะอัปโหลดวิดีโอเนื้อหาเกี่ยวกับการสอนภาษาไทยดีๆ ทั้งประสบการณ์ของคุณเนยเอง แล้วก็คุณครูคนอื่นๆของโรงเรียนไทยคิดของเรานะ หรือใครสนใจนะคะ เรามีคอร์สอบรมแบบเต็มรูปแบบเลย ตอนนี้ก็มีคุณครูที่อบรมเป็นครูสอนภาษาไทยกับเราไปมากกว่า 250 คนแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือเรามั่นใจว่าเรามีประสบการณ์ดีๆ มาแบ่งปันและเป็นประโยชน์แน่นอน ไปเริ่มกันเลยค่ะ สำหรับเรื่องแรกนะคะก็คือการที่เรา มีนักเรียนมาเรียนพิเศษกับเรา ครูเนยต้องบอกก่อนว่านักเรียนหลายๆ ครั้งเนี่ยไม่สามารถทำการบ้านให้เราได้ หมายความว่าไง หมายความว่า มักจะพบว่านักเรียนบางคนน่ะ 1 นักเรียนผู้ใหญ่นะยุ่งกับงานไม่มีเวลา 2 นักเรียนเด็กก็ไม่อยากทำที่บ้านก็บังคับไม่ได้ เพราะบางครั้งให้มาเรียนพิเศษเนี่ยก็เป็นการบังคับ ไปเรียบร้อยแล้ว ไม่สามารถบังคับให้ทำการบ้านเพิ่มมาได้นะคะ อันนี้เป็นสถานการณ์ที่ครูเนยเจอนะ เพราะฉะนั้นครูเนยอยากแนะนำให้คุณครูระวังว่าการให้การบ้านบางครั้งเนี่ยคุณครูให้ไปก็จริง แต่เขาไม่ทำมา มันกลายเป็นว่าไปกดดันเขา กลายเป็นว่าไปกดดันผู้ปกครอง นักเรียนผู้ใหญ่บางครั้งนะคะ ถึงขั้นมาเรียนพิเศษกับครูเนย แล้วก็บอกเลยครูเนยยังไม่ได้พูดเรื่องประเด็นการบ้านเลยนะ แต่เขาบอกก่อนเลยว่าขอไม่ เอาการบ้านได้ไหม เพราะว่าเขาไม่มีเวลา เวลาเขาว่างหลังเลิกงานเขาต้องการการพักผ่อน เขาไม่สามารถมานั่งท่องคำศัพท์ให้เราได้ ซึ่งครูเนยเข้าใจนะ มันคือเหตุผลสำหรับครูเนยอ่ะ การที่เขาไม่มีเวลาทบทวนเนื้อหาของเขาเองอ่ะ มันคือเหตุผลที่บางครั้งเขามาโรงเรียนพิเศษ เพื่อบังคับให้ตัวเองอ่ะ ได้เรียนได้พัฒนา เพราะฉะนั้นครูเนยมองว่าใครที่เป็นคุณครูกำลังจัดหลักสูตรแผนการสอนให้นักเรียน พยายามทำในระบบที่นักเรียนกับครูสามารถมาทบทวนความรู้ด้วยกัน มาท่องคำศัพท์ด้วยกันในห้องได้ แล้วก็นักเรียนก็ได้พัฒนาเนื้อหาไปพร้อมๆกันกับการทบทวนเนื้อหาเก่าๆ แล้วก็ได้เรียนเรื่องใหม่ๆนะ ประเด็นต่อมานะคะ ก็คือการที่เราที่เป็นครูนะคะ ไม่ควรฝากความหวังไว้ที่การบ้านทั้งหมด เช่นบางครูบางคนเนี่ย สอนเนื้อหาที่เป็นท่องจำทั้งหมดเลย สอนแค่ครั้งเดียว และก็คิดว่านักเรียนจะจำได้ ให้การบ้านนักเรียนไป แล้วก็บอกนักเรียนว่าให้เอาเนื้อหาเนี่ยไปทบทวน ครั้งหน้าครูจะทดสอบ ครั้งหน้าครูจะขึ้นเรื่องใหม่ การที่คุณครูพูดอย่างเงี้ยบ่อยๆ ทั้งที่สอนไปแค่ครั้งเดียวหรือ2ครั้งอะสำหรับเนยนะคะนี่มองว่ามันยากที่จะเกิดขึ้นเนาะคุณครูต้องปรับหลักสูตรไปพร้อมๆกับการให้การบ้านนักเรียน และการบ้านนักเรียนสำหรับเนยนะอีกครั้งหนึ่งนะคะ เป็นอะไรที่สมมุติว่านักเรียนไม่มีเวลาทำการบ้าน เอามาทำในคาบเขาก็จะใช้เวลาในการทำทบทวนเองจัดลำดับจัดระเบียบความคิดแล้วก็หาสูตรในการจำของเขาเอง ใช้เวลาประมาณ10นาทีคือเนยจะมองประเด็นนี้เพราะอะไร เพราะว่าการที่เราฝากความหวังว่าเราจะ continue เนื้อหาได้เนี่ยไว้กับนักเรียนอ่ะมันยังไม่ควรเท่าไหร่ นะอันต่อมานะคะก็คือการให้การบ้านคุณเนยขอแบบพูดเป็นประเด็นเปรียบเทียบกับต่างประเทศให้ฟังแล้วกันนะคะ บางประเทศเนี่ยเขากำหนดเลยนะคะ รัฐบาลกำหนดเลยนะว่าไม่ให้การบ้านเด็ก บางประเทศก็ให้เยอะมากให้แบบเด็กปวดหัวเหมือนไทยอ่ะ บางประเทศเนี่ยกำหนดช่วงเวลาในการให้การบ้าน ถ้าคุณเนยจำไม่ผิดนะเคยเจอนักเรียนของออสเตรเลียนะคะเขาไม่มีการบ้านจันทร์ถึงพฤหัสให้การบ้านแค่วันศุกร์เพื่อเอาไปทำเสาร์อาทิตย์และวันจันทร์เอามาส่งที่โรงเรียน ขณะที่ฝั่งอเมริกา ให้การบ้านจันทร์ถึงพฤหัสเสาร์อาทิตย์ไม่มีการบ้าน ศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยจะไม่ได้การบ้านละ เพราะฉะนั้นเนี่ยแปลว่าอะไรแปลว่าการให้การบ้านเนี่ยมันต้องพิจารณาและมีความเหมาะสมไม่มากเกินไป แล้วก็ไม่ยากเกินไป ต้องไม่เป็นอะไรที่นักเรียนกลับไปแล้วก็นั่งปวดหัวคิดไม่ได้อะมันต้องไม่เป็นอย่างนั้นนะ เพราะฉะนั้นคุณครูคนไหนนะคะ ที่มองว่าจะให้การบ้านก็พิจารณาประเด็นนี้ไว้นะคะ ต่อมานะคะ เรื่องสุดท้ายที่อยากจะคุยกันก็คือเรื่องของการให้มองเรื่องการบ้านเป็นเรื่องส่วนบุคคลและเฉพาะตัว หมายความว่าไง ถ้านักเรียนคนเนี่ยเป็นคนที่มีแนวโน้มว่า จะฝึกฝน มีแนวโน้มว่าเขาอ่ะจะพัฒนาตัวเองไปได้ไกล คุยกับนักเรียนก่อนว่าถ้าครูให้การบ้านน่ะโอเคไหม นักเรียนจะทำไหม นักเรียนมีเวลาหรือเปล่า ถ้านักเรียนโอเคให้ไปเลย เวลาคุณนุ้ยจะให้การบ้านใครนะ คุณนุ้ยจะถามก่อนเสมอเลย บางครั้งเนี่ยนักเรียนเขาตั้งใจเรียนกับเรานะ เขาทุ่มให้เราเต็มร้อยในคาบเลย และเราก็คิดว่าเขาอ่ะ จะทำการบ้านอย่างมีความสุขให้เราอ่ะเราก็ให้การบ้านเขาไปมันทำให้เขาเหนื่อยจากภายนอกความสนุกในวิชาเรียนของเราอ่ะจะเริ่มลดลงเขาก็จะเริ่มแบบทำไมวิชานี้เหนื่อยกว่าวิชาอื่นอะไรแบบเนี้ยเกิดขึ้นนักเรียนผู้ใหญ่บางคนน่ะถึงขั้นเลิกเรียนพิเศษกับครู ที่ให้การบ้านเยอะเกินเลยเพราะว่าเขาเหนื่อยมากเนาะเพราะฉะนั้นครูเนยมองว่าให้เช็คกับนักเรียนให้มันเป็นเรื่องของการตกลงระหว่างครูกับนักเรียนนะคะ เอาละวันนี้ก็เอาไว้เท่านี้เนาะขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมรับฟังนะคะเราไว้เจอกันวิดีโอหน้านะใครสนใจหลักสูตรสอนภาษาไทยนะคะไม่ได้เรียนเป็นวิดีโอแบบนี้นะเรียนสดทางซูมเลยมีวิทยากรประมาณ 4-5 คนเป็นคุณครูเฉพาะด้านแล้วก็มีครูหงวนที่มีประสบการณ์การสอนเป็น10กว่าปีให้สำหรับภาษาไทยให้เด็กต่างชาติเพราะฉะนั้นก็คือใครที่สนใจนะคะบอกไปว่าดูวิดีโอของครูเนยไทยคิดอะคาเดมี่นะครูเนยแจกส่วนลดให้เลยเนาะเอาล่ะไว้เจอกันวิดีโอหน้าบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
ไทยคิด Academy ภาษาไทยออนไลน์เรียนง่ายๆได้ทั่วโลก